มึงมาดูกู แล้วมึงมาทำได้หรือเปล่า ไอ้เหี้ย ไอ้ควาย มึงมาดูกู แล้วมึงจำไว้ แล้วมึงมาดูกู แล้วกูจะทำให้มึงดู แล้วมึงไอ้ควาย จัดหน้า หน้าควาย มึงดู เตรียมตัวดูนะ ดูนะ ไอ้ฟันขับดู ดูหนู ดู ติ่งแนด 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 ติ่ง ป้าบ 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 ไอ้เหี้ย ไอ้ควาย มึงทำได้เปล่า แค่นี้มึงทำไม่ได้เลย ควายเอ้ย ขออีกรอบหนึ่ง มาดู มึงมาดูกู แล้วกูทำให้มึงดู มึงทำให้กูดูได้ไหม อีควาย มึงจำกูไว้แล้ว มึงจำไว้ อีควาย แล้วมึงทำได้เปล่า มึงทำให้ดู กูจะทำมึงให้ดู มึงดูกู กูจะมึงทำให้มึงดู อีควาย ดู ติ่งแนด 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 ป้าบ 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 แค่นี้ทำไม่ได้เลย ควาย ขออีกรอบหนึ่ง ทำไมไม่ได้ ฮะ ทำไม ทำไมไม่ได้